สคริปต์รีวิววิดีโอ ภาษาไทย สำหรับ 2025 Ford Ranger Raptor Turbo รูปแบบ ไม่มีหัวข้อย่อยย่อหน้าเดียวรวมเนื้อหาครบถ้วน ความยาว ประมาณ 900 คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่อย่างละเอียด และวันนี้เราจะพาไปพบกับรถกระบะสุดโหดแห่งปี 2025 กับ Ford Ranger Raptor Turbo รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้เหนือชั้นยิ่งกว่ารุ่นก่อนหน้า เริ่มจากภายนอกของเจ้า Raptor Turbo ปี 2025 ที่ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนดุดันด้วยกระจังหน้าแบบ Raptor Signature ขนาดใหญ่พิเศษพร้อมโลโก้ Ford ตัวโตที่เป็นเอกลักษณ์เสริมด้วยกันชนหน้าทรงแข็งแรงกันกระแทกได้เต็มประสิทธิภาพไฟหน้าแบบ Matrix LED ดีไซน์ใหม่เพิ่มความเฉียบคมล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วพร้อมยาง All Terrain BF Goodrich KO2 ที่พร้อมลุยทุกพื้นผิวด้านข้างมีโป่งล้อขนาดใหญ่และแผงกันกระแทกใต้ท้องรถเพื่อการใช้งานแบบออฟโรดอย่างแท้จริง ส่วนด้านท้ายก็มาพร้อมกันชนเหล็กและไฟท้าย LED ที่เพิ่มมิติให้ตัวรถดูทันสมัยและล้ำยุคยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Ranger Raptor Turbo 2025 ถูกตกแต่งอย่างหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เบาะนั่งหนังแท้แบบสปอร์ตตัดด้วยด้ายสีส้ม พร้อมสัญลักษณ์ Raptor บนพนักพิงมาพร้อมระบบเบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร ด้านหน้ามีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่ดิจิทัลขนาด 12.4 นิ้วพวงมาลัยแบบสปอร์ตพร้อม Paddle Shift และปุ่มปรับโหมดการขับขี่แบบ Terrain Management System ที่ให้ผู้ขับเลือกได้ตามสภาพถนนและการใช้งาน ส่วนคอนโซลกลางก็ถูกออกแบบให้มีพื้นที่จัดเก็บและพอร์ตชาร์จไฟครบถ้วนทั้ง USB และ Wireless Charger ด้านสมรรถนะถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างมากของรุ่นนี้ โดย Ford Ranger Raptor Turbo 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Twin Turbo EcoBoost ขนาด 3.0 ลิตร V6 ให้กำลังสูงสุดถึง 397 แรงม้าแรงบิดมหาศาล 583 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและลุยทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือน Fox Live Valve ช่วยให้รถเกาะถนนได้อย่างเหนือชั้นแม้ในความเร็วสูงหรือเส้นทางทุรกันดาร ส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล่าสุดทั้งระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping System ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน 360 องศาเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ที่สำคัญคือโครงสร้างแชสซีของรุ่นนี้ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการวิ่งเร็วในทางฝุ่นและการกระโดดเนินแบบไม่ทำให้รถเสียศูนย์ ทำให้ Ford Ranger Raptor 2025 กลายเป็นหนึ่งในกระบะที่สามารถขับสนุกได้ทั้งบนถนนปกติและสนามออฟโรดอย่างแท้จริง จุดขายเฉพาะตัวของ Raptor Turbo คันนี้คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ดุดัน สมรรถนะขั้นสุดและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในทุกด้าน มันไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่คือรถสมรรถนะสูงที่ให้ประสบการณ์ขับขี่ระดับซูเปอร์คาร์ในร่างรถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคำรามจากท่อไอเสียแบบ Active Valve Exhaust หรือโหมด Baja ที่เปลี่ยนการขับขี่ให้ราวกับอยู่ในสนามแข่งดาก้าก็ตาม ในด้านราคานั้น Ford Ranger Raptor Turbo 2025 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ 1,999,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถที่ให้สมรรถนะและฟีเจอร์ขั้นสุดขนาดนี้ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน ถือว่า Raptor ยังคงครองตำแหน่งเจ้าตลาดในกลุ่มรถกระบะสมรรถนะสูงได้อย่างสมศักดิ์ศรี สรุปแล้ว Ford Ranger Raptor Turbo 2025 คันนี้คือรถกระบะที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความเร้าใจในการขับขี่พร้อมใช้งานจริงได้ทุกวัน มันคือการรวมเอาความหรูหราความแรงความปลอดภัย และความทนทานไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหากระบะพันธุ์แกร่งที่ไม่ใช่แค่บึกบึนแต่ยังมอบความสนุกในการขับขี่แบบไม่มีใครเหมือน Raptor Turbo 2025 คือคำตอบที่ใช่ที่สุดขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Thailand Precision Drive ด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากต้องการชื่อคลิปคำอธิบาย แท็ก หรือเวอร์ชันภาษาอังกฤษแจ้งเพิ่มเติมได้เลยครับ